สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรโค้งสุดท้ายนะครับ2ตัวบน4ชุดตรงๆนะครับ ซึ่งเป็นสูตรที่ลงให้วันนี้นะครับแล้วก็เข้านะครับ เมื่อช่วงตอนเช้านะครับสูตรนี้ลงให้ไปนะครับ มีแค่4ชุดเท่านั้นนะครับปรากฏว่าผลรางวัลออก903นะครับก็เข้าตรงๆนะครับ03หลัก10เลข0นะครับ หลักหน่วยเลข3นี่สูตรนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาคำนวณงวดใหม่นะครับผมในงวดวันที่1นะครับ1เดือน6ก็คือ1มิถุนายนนะครับ เอาไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับเผื่อบางท่าน อยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากงวดหน้านะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางงวดใหม่นะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สูตรไหนเข้าเราก็คำนวณเอาไว้เป็นแนวทางต่อนะครับสูตรไหนหลุดไปนะครับก็ไม่ต้องกลัวนะครับผมเดี๋ยวผมจะหาแนวทางสูตร อื่นมาทดแทนให้นะครับ สูตรนี้ก็ถือว่ามีตัวเลขไม่มากนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ สูตรที่1หลักหมื่นบวกกัน3ครั้งนะครับบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้งบวกหน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง บวก3คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1สูตรที่2หลักแสนบวกกัน2ครั้งบวกหลักหมื่นบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวก10หน้าครั้งที่1 2ครั้ง บวกร้อยท้ายครั้งที่1บวก2คงที่บวกร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้งนะครับแล้วบวกร้อยท้ายครั้งที่2บวกหน่วยท้ายครั้งที่2บวก6คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก2สถิติก็ตั้งแต่805ยาวมาจนถึงงวด วันนี้นะครับ903นี่นะครับ03เป็นเลขเด่นนะครับที่ผมเน้นเลยนะวันนี้นะครับ แต่ถึงแม้มันอาจจะตรงเลขดังนะครับแต่ก็อาจจะมีหลายท่านถูกอยู่บ้างนะครับ เอาไม่พูดมากนะมาดูงวดใหม่กันเลยนะครับนี่ เผื่อบางท่านใจร้อนนะครับเผื่อบางท่านใจร้อนงวดนี้อาจจะไม่ถูกนะครับ ไม่เป็นไรนะครับแก้ตัวใหม่งวดหน้านะครับ ท่านใดที่โชคดีงวดนี้ก็ดูไว้ก่อนแล้วกันนะครับงวดหน้าจะได้ไปหาซื้อใหม่นะครับ ใช้หลักหมื่นนะครับ บวกกัน3ครั้งนะครับหมื่นบวกกัน3ครั้ง339นะครับ แล้วบวก ร้อยท้ายครั้งที่1เลข6บวกหน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง3บวก3ได้6แล้วบวก หลักหน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง1บวก1ได้2บวกเลข3 บวกเลข3คงที่ บวกเลข3คงที่นะครับ9บวก6ได้15 15บวก6ได้21 21 22 23 23บวก3ได้26นะครับนับอีกทีนะเพื่อผิด9บวก6 15 15บวก6 21 21 22 23 23 26ถูกต้องนะครับได้เลข6ตัวแรกสูตรบวก1นะครับสูตรนี้จะบวก1 6บวก1ได้7ดังนั้นเราจะได้เลขเด่นตอนนี้มันสุดหน้าแล้วนะเดี๋ยวผมไปขึ้นหน้าใหม่ให้นะสูตรที่1นะครับได้6 7นี่นะครับเดี๋ยวมาดูสูตรที่2ในหลักหน่วยนะครับว่าจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับสูตรที่2ใช้หลักแสนบวกกัน2ครั้งนะครับ1บวกกัน2ครั้งได้2บวกหลักหมื่นเลข3บวกหน่วยบนเลข3บวก10ล่างเลข9บวก10หน้าครั้งที่1 2ครั้ง3บวก3ได้6บวกร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง6 6 12นะครับบวกร้อยท้ายครั้งที่2เลข7หน่วยท้ายครั้งที่2เลข1สูตรนี้จะบวกเลข6บวกเลข6บวกเลข6คงที่นะครับ2บวก3ก็ได้5 5บวก3ได้8 8บวก9ได้17 17บวก6ได้23 23 24 25 25ก็เป็น35 35นะครับบวก7 42 42บวก1 43 43บวก6 49ได้เลข9ตัวแรกนะครับสูตรบวก2สูตรที่2บวก2นะครับ9ก็10 11 9กับ1นะครับสูตรที่2ได้9กับ1ก็นำตัวเลขที่คำนวณได้นะครับ9กับ1คราวนี้เราก็จะจับคู่กันนะครับเป็น6 9นะครับ6 1 7 9ตัวสุดท้าย7 1นี่คือแนวทางงวดใหม่นะครับในวันที่1มิถุนายนนะครับใครชอบนะครับก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับส่วนจะเข้าหรือจะหลุดตรงนี้ก็ไม่มีใครทราบเหมือนกันนะครับอยู่ที่ว่าใครชอบหรือไม่ชอบนะครับอันนี้ก็เพิ่งจะสลากออกวันนี้เองนะครับแต่ก็ลงให้ก่อนนะครับ ต้องรอดูในงวดหน้านะครับ เดี๋ยวก็ค่อยมาสรุปกันในช่วงท้ายอีกที เพราะว่ามันต้องไปเทียบกันหลายสูตรนะครับ ต้องไปเทียบหลัก10สูตรอื่น แล้วก็หลักหน่วยสูตรอื่นอีก ต้องไปเทียบสูตร10หน่วยอีกนะครับ เราถึงจะรู้ว่า4ชุดนี้นะครับ มันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะครับ ชอบแนวทางก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ ผมสูตรใหม่ๆลงให้ทุกวันนะครับผม หลังจากที่คำนวณสูตรเก่าเสร็จนะครับ สูตรใหม่ก็จะทยอยตามลงมาอีกหลายสูตรนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ งวดหน้าก็ค่อยลุ้นกันใหม่นะครับ งวดนี้ท่านไหนที่พลาดไปนะครับ ผมก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ แก้ตัวงวดหน้านะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวรอดูในคลิปหน้าจะลงสูตรไหนให้นะครับผม คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ